อืมจุ่มแดกแหกมัน ปลาลางมันคำบากเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย สุดยอด งามคักงามนี่แท้
สีเบิ่งคักว่าบัดนี้ อุ้ยถ้าเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวสาวฝนสิเปิดให้เบิ่ง
ปลาลางเงินเห็ดเหลืองเนาะ
แม่น
จังเพิ่นเก็บมามือสองมือแต่ว่า
แต่ว่าออกเป็นหมองเป็นบอนเด้อครับผม
แม่น
ออกเป็นห่มครับบ่ทันออกทั่วเนาะ
สะฝนเก็บอยู่ดีแล้วแถบห้องดินทรายพี่เนาะ
ครับผม
ไหนพี่หอมมาก่อนนะซัง
อืม
พี่
บอน
พี่
มันหยัง
เฮ้ย พูดเห็ดแห้ง เอ้าดีนะพอเฒ่าเบิด ทองงาม
สาวฝนลุย
ๆอนุญาตเอาเนาะ
แม่นครับขออนุญาตเอาไปแกงเด้อครับเฮ็ดหายากแฮง
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบแปดมิถุนายนหกแปดจ้ะมื้อนี้สะฝนพาพี่พน้องเขาป่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะมื้อนี้สิคืนผู้แต่ว่ามาเห็นเห็ดขางทางสะฝนสิพาพี่พน้องเก็บเลยจ้ะมาลุ้นน้ำชมกันว่าสิมีหลายสำใดจ้าอู้ฝากกระหองแห้งจ้ะมื้อนี้ ไปจ้ะไปลุ้นชมกันเลยจ้า จุ่มแดกแหกมัน ปลาลางมันคำบากเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย สุดยอดนะ
อะไรบ่ล่ะ
โม่ได้สร้างมาเป็นเสือนะ แต่คนเก็บอยู่ห้องแม่แวนเด้อจัน โอ้ยงามงามงาม
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ บานตึงคืน งามคักงามนี่แท้
สี
ได้หูก็มาเอาเด้อจากห้องแม่เวนโอเค
ดอกน้อยก็มีเนี่ย
แม่นจ้ะ เอ้ยอยู่นี่ ดีดีคัก เอ้ยสร้าง เดี๋ยวเลยจ้ะ ป๊าด อุ้ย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  งามงามงาม ว้าจะได้หูห่มแห้งสิคักเนาะ แต่ฝนมาหูห่มเด้อจ้ะนี่ แวะมาเบิ่งซื่อ เราเห็นอยู่ข้างทาง
เอาไปได้ก่อน ไป แดงขาลายครับแดงใหญ่แดงงามเด้อครับผม นี่ครับ มาตามหาให้
ถึงผูบ่คักเนาะ
แมนให้ผู้ใหญ่มีใหญ่เฮาได้รับชมแล้วครับ
เปื่อยจ้ะ
พี่ครับ เป็นเงาเป็นกอ
ก็เลยได้หาทางล่างจ้ะ
คักบ่ครับเงาดิคักบ่
คัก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 
นับเบิ่งครับจักดอกนั่น
สิสูนเพิ่น
ดูยานฟอถึงอยู่ดอก คือว่านี่เออนั่นล่ะ
อึบมา
เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตไปช้าๆเด้อครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
พี่ครับ สอบคนนางถาแล้ว
สาง
คักบ่ครับ
สาง
เป็นหยัง เป็นเงาหรือบ่
อ๋อ
เบิ่งไกลๆเบิ่ง เป็นหยัง
เดี๋ยวนะ
เป็นหยัง บ่ใกล้แล้วบ่เป็นหยัง
อุ้ยบ่ได้
ฮะฮะ
งอรู้จ่อย
โอ้เนาะ
เบิ่ง
บู๊ย
เบิ่งจ้ะเบิ่ง
พี่น้องพี่พี่เสียพี่ โอ้ย
บอกแล้วเอาไม่ได้มีดอกเดียว
เออสุดยอดครับสายในขออภัยด้วยครับผม
เอ้ย
เอาอีก
หนีเลยเนาะ
เอาอีก ว่ามันกบไง
จะไงบ่ไงแล้วจะเป็นหมด
เอ อ ขา
ปอด อุ้ย เห็ดแม่
กล่องอีเลเลย เกือบพ่อแกง
คักแห้ง
แกงหน่อยอยู่บ่
แกงหน่อยเลยแล้วนี่ สักคนกินไปเดียวอิ่ม เอ้ย จะที่ทางข้างล่างนี่
เบิ่งครับ หมู่เดียวบ่ทันจบเด้อครับผม
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวไล่ดอกอยู่
บ่
อือ จะใช้จังใดเนาะ ไปขี้ดิน ไปก่อน
คิดไปยังไงเพิ่นออกมา
ออกครับออกไง เดี๋ยวนะจ๊ะ มันจะลืมอีก งามแห้ง พุ่นนะ
คักบ่พี่น้อง
นี่
คักบ่
โอ้
คักบ่ เบิ่งไกลๆเบิ่งคักบ่บัดนี้ อุ้ยถ้าเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวสาวฝนสิเปิดให้เบิ่ง
เลยนะ
เอาเลยคอยเอาเลย
มันเป็นไข่ละโงกสมอยู่แล้ว
ฝนตกเปื้อนแห้ง
อืมบ่เอาดอกมา
ค่อย คอยทำความสะอาดเอา สุดยอดครับ เฮ็ดละโงก
หาปลาลางมันสังหอมเนาะ
ครับผมจะได้กับฝากช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยเด้อครับ ติดตามมึงเนาะ
ขึ้นผู้
ว่า
ไปไกลแห้งนะสางเนาะบุขุมเนาะ
แม่นครับ ถ้ารุ่น
ถ้าหลวงมันซาฝน
ติดตามมึงว่าสิความอลังการสิส่ำใดเนาะ
จ้ะถึงผู้ก็สิไปซ่อมให้อยู่เรื่อยอยู่จ้ะ
แม่นครับ
ถ้าแบบว่าคือนี่ซาฝนขึ้นแล้ว ติดตามข่าวสารดีๆเด้อจ้ะจังบ่ได้เมื่อย
แม่นครับผม
ปลาลางเงินเห็ดเหลืองเนาะ
แม่น
จังเพิ่นเก็บมามือสองมือแต่ว่า
แต่ว่าออกเป็นหมองเป็นบอนเด้อครับผม
แม่น
ออกเป็นห่มครับบ่ทันออกทั่วเนาะ
สะฝนเก็บอยู่ดีแล้วแถบห้องดินทรายพี่เนาะ
ครับผม
แม่นอยู่เขาเอิ้นห้องดินทรายป่ะซะ
สิแม่นตัวมีแต่ดินทราย น้ำค่ำน้ำคลองนี่แหละครับ
หน่อยแห้งมาเอานะ
ครับผม
เอาไว้มาเก็บมือใหม่จ้ะ สิทันพี่น้องเพิ่นบ่ละ
มันข้างล่างจอไปเบิ่งไป อันนี้ นี่ครับ ไต่คำไต่คลองเด้อครับผม ไอ้เนี่ยครับขออภัยน้ำแน่คุณสะฝนนางถามือกล่องล่ะ เอาเอามา เหลือความสวยงามอยู่ครึ่งหนึ่งบ่
อุ้ยงามอยู่
โอ้ขา
ป๊าดเห็ดเนี่ย เจียวใส่ปะนี่ อุ้ย ปานนี้
บานใด
สีมันบ่อยากเลยกวน
เอาไหม
อู้
เอาไหม
เกิดไม่รู้ สมบูรณ์เอา
โอ้ยเนาะ
วางเอ้ย ตัวนี้สิเป็นอื้อ เอามาสร้างไข่ยังเนาะ ขาวหรือเหลืองเนาะตัวนี้ แล้วเป็นแปลกๆใช่ไหมไข่
แม่นเขา น่ะ
เงยเมน
บ่
สีขาว
พูดข้าวดีๆเด้อเปื้อนแฮง
ถือหมูเลยเนาะ
แม่นครับสาก็ขออภัยเด้อครับ เพราะว่าการทำความสะอาดตอนเราล้างมันจั่งสิง่าย แต่แม่น เปื้อนนี่ไปใส่กระตานี่โว้ย
ถือหมูนี่หุ้ย
<laughs>
ไม่ต้องบอกเลยจ้าล้างยาก
แม่นครับ
งูขาวเด้อจ้ะ
วันนี้เบิ่งไข่ไปก่อนเด้อครับ <laughs> ครับ ลุ้นถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นดอกงามบ่เนาะ
จ้ะ เอาเฮ็ดนี่บ่ เทิงผู้บัดเย็น ฝนตกเอ้ย งามแท้ อืม
อืมก็ว่าแล้ว เสียงดันปกหล่น
เป็นไงเนาะ
มันสิขึ้นค่าทีละเท่า
นั่นเนาะ เราจะเพิ่นบ่เลิก ทาง
โอ้มาใหม่ครับ สวัสดีลุย
อนุญาตเอาเนาะ
แม่นครับขออนุญาตเอาไปแกงเด้อครับเฮ็ดหายากแฮง ย่างไกลเติบครับกว่าสิพอแต่ว่าความเสียดายก็หลายแฮง เอาแต่ดอกมันเลยหักเอาเลย หั่นละ
เสียดายเนาะขาก็เสียบไปสร้าง โอ้ย ไม่ใช่ว่าอะไรเลย เอาเก็บเป็นสีเลยเนาะจังไว้
แม่นจิ้มมาเลย
อุ้ย กำลังบาน เฮ้ย ว่ามันขึ้นผู้ ไม่ได้เลาะ ข้างล่าง อื้อเดี๋ยวให้จูมหนึ่งอยู่ตัว
ครับผม
เอ้ย เป็นแดงแดง งามเนาะ
แม่นครับ สวยงามอีหลี
มาเลย
อืม
บ่ได้ เอาเล็กๆ โอ้
เอาได้อยู่บ่ดอกน้อยๆของเขา
ได้
คือย้อนเฒ่าแก่ว่า มันออกคักเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้มานำเด้อครับมื้อนี้ บอกลองเขามาเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ มันบ่ได้ออกมาหลายปีแล้วเพิ่นว่า
นี่จ้ะ
<laughs> ปีนี้เรื่องเทื่อเทิงภูมันออกยากเพิ่นว่าเทิงเทื่อทางหลังมันออกเนาะ
ออกอีหลี ปลาลางกับบ่ธรรมดาจ้ะปลาลางบันสังหอม โพดโพโพดโพเฮ็ด บื้ยพุ่นจ้ะ ไหนพี่หอมมาก่อนนะซัง
อืม
พี่
บอน
พี่
มันหยัง
เฮ้ยโพดเฮ็ดแห้ง เอ้าดีนะพอเฒ่าเบิด ทองงามๆเรื่อยๆ
คอยไปหน่อยเด้อครับ <laughs> เจ้ากล่องนำบ่ทัน
เอาไปก่อนเด้อ
เออ
เอาตัวไกลๆก่อนสั่ง
เออเอา
ให้สิเหยียบเพิ่น ไปเลย หามันเกินเกินนะนี่ มาแล้วตัดออกไปเบิด สิมาน ที่แรกสักคนว่าจะขึ้นผู้สองตัดขี่มาทางเห็นเพิ่น บีกระทันหันเลยจ้ะ อุ้ย เกือบเกือบไปทางเพิ่นเบิด เอาจนสุด อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะเสียนะ
ใช่ล่ะ โอ้ ดอกเห็ด
อู้ ดอกน้อยก็เมนมาสัน นี่ยังสีกันตันดี นี่
ฟอ
อุ้ย
เอาขามาให้ฉันเด้อ
เลยล่ะ
พี่พี่พี่เอาอยู่ เอา
บ่เนาะ
มันนอน เอาแต่หุ่นบ่ ถึงข้างหลัง กำลังหันนั่นแหละ
ปาดปาดปาด เฮ้ย เฮ็ดคือยุงสิ อืม นี่นะ
เห็ดรูครับ
ดีเลยเนาะ งามขนาดเลย อ๋อ สมัครคักเลยเนาะ อุ้ยดอกใหญ่ๆเลยจ้า ใส่ได้อยู่ แต่ฝนมาขอไข่แล้วเด้อบัด สีเหลืองจ้ะ อุ้ย เอาขึ้นฟ้าขึ้นพ้น ถือกิน สิออกไหมวะเนาะ
แม่น
ไข่ละโงกเหลืองเลยจ้ะ ถือกิน ลาลางหาเด้อจ้ะหมองดินทราย เปื้อนแห้งแท้นี่
นี่ นี่ครับ เอากระโบกออกเลยนะ บัว
โอ้ยตอนนี้ฝนตกหนักแห้งจ้ะ หลังจากสาวฝนหาปลาลางแล้วว่าสิขึ้นไปซ้อมผู้ เป็นตาบ่ได้ไปแห้งจ้ะออกแบบนักเลยโอ้ยผู้ โอ้ย เฮ็ดนี่พอตกลักษณะนี่บ่เป็นตาออกแห้งจ้ะเป็นตาเปื่อยเบิด
โอ้ก็ไปไหน
โอ้ยตกผักตกแน่ จ้าสฝนพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานมื้อนี้ อุ้ยหมานสุดยอดเลยจ้ะอยู่ไม้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
อยู่ห้องแม่แวนเด้อจ้ะ
เก็บน้ำพัมน้ำของ
แม่นบ้านสังหอมก็ลงแค่ห้องดินทรายเนาะ
แม่นครับ
ก็มาเรื่อยๆจ้ะนี่ เอ้ยหมานสุดยอดเลยจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิหมานสำใดจ้า มื้ออื่นนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นไปซ้อมผู้อีกก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า